ตรงนี้เป็นจำลองการเกิดแผ่นดินไหวนะ สภาพบ้านหลังจากที่เกิด แผ่นดินไหว ไม่โดสวัสดีค่ะ Pim So Pim ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ แล้วครั้งนี้นะคะ Pim พาทุกคนมาเที่ยวที่จุดเที่ยวที่น่าสนใจมากๆเลยในแถบคันไซนะ ซึ่งตรงนี้นะคะ อยู่ติดกับเมืองโกเบนั่นเองชื่อว่าเกาะ Awaji ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Hokudan daishinsai Memorial Park นะคะ ตรงนี้น่าสนใจยังไง ตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่เขาบันทึกเหตุการณ์เมื่อ 25 ปีที่แล้ว ซึ่งเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดของแถบนี้เอาไว้ค่ะ ข้างในนะคะก็จะมีกิจกรรมให้เราทำด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเขามีอะไรให้ทำกันบ้างไป
ในส่วนของจุดจัดแสดงที่มีชื่อว่า Nojima Fault Preservation Museum ค่าเข้าผู้ใหญ่อยู่ที่ 730 เยน เด็กมัธยม 310 เยน เด็กประถม 260 เยนค่ะ
ตรงนี้นะคะจะมีค่าเข้าคนละ 730 เยนนะ ซึ่งจริงๆคนน้อยมากเลยนะ เดินสบายมากๆเลยค่ะ อย่างว่าเนอะคนยังไม่ค่อยรู้เนาะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นสภาพของถนนที่เกิดขึ้นตอนที่ เกิดแผ่นดินไหวนะ อันนี้คือภายใน 10 วินาทีเนี่ยถนนนะเกิดความต่างกันถึง 1 เมตรเลยทีเดียวนะคะ คือแบบแรงมากอะ่ะ แล้วคือตรงนี้คือเป็นทั่วพื้นที่ของที่นี่เลย น่ากลัวมาก พิพิธภัณฑ์นี้นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่บันทึกเรื่องราวของการเกิดแผ่นดินไหวใหญ่นะคะ ที่ชื่อว่าฮันชิน Awaji ไดชินไซหรือว่า The Great Hanshin Awaji Earthquake นั่นเอง เรื่องนี้เกิดขึ้นในปี 1995 ในวันที่ 17 เดือนมกราคมตอนเกือบ 6 โมงเช้าค่ะ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่มากๆในแถบนี้นะคะ เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตนะถึง 6,400 คน มีผู้บาดเจ็บมากกว่า 40,000 คน แล้วบ้านเรือนเสียหายมากกว่า 240,000 หลังคาเรือนเลยค่ะ จากตรงนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ความต่างของ ดินที่ถูกแผ่นดินไหวเนี่ยเคลื่อนออกจากกันนะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลย ตรงนี้นะคะเป็นอนุสรณ์สถานนะที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นกำแพงที่เขาเรียกว่ากำแพงโกเบค่ะทำไมถึงเรียกว่ากำแพงโกเบ เพราะจริงๆแล้วอันเนี้ยอยู่ที่เมืองโกเบนะไม่ได้อยู่ที่เกาะ Awaji ชิมะแต่เขาเอามาตั้งที่นี่ทำไมเขาถึงเอามาตั้งที่นี่เพราะกำแพงอันเนี้ย รอดพ้นมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2จนถึงแผ่นดินไหวครั้งใหญ่กำแพงนี้ก็ยังตั้งตระหง่านอยู่เขาเลยเก็บมาไว้เป็นอนุสรณ์สถานแล้วก็มาโชว์ที่พิพิธภัณฑ์นี้ค่ะ ดูดิใหญ่มากเลย ตอนนี้นะคะ Pim เข้ามาอยู่ใน Memorial House นะคะ เป็นห้องที่จัดแสดงถึง สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นนะคะ หลังจากที่เกิด แผ่นดินไหวแล้วนะ เรามาดูกัน คือเขาจะจัดแสดงเป็น อย่างนี้ สภาพบ้านหลังจากที่เกิด แผ่นดินไหว คือทุกอย่างก็จะแตกกระจายอย่างนี้จริงๆเลยนะ คิดไม่ออกเลยว่าถ้าเราอยู่ในตอนนั้นเราจะเป็นยังไง
こうなったんやね、みんな。
หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะคะ แผ่นดินไหวเนี่ยไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะ แผ่นดินไหวมีทั้งหมด3แบบ ความแตกต่างมันแตกต่างกันยังไง เราสามารถ จะมาเรียนรู้ได้ที่นี่นะคะ อย่างอันนี้เขาเรียกว่าเคกุดันโซนะคะ ในภาษาญี่ปุ่น เรามาดูกัน อย่างที่ทุกคนจะเห็นนะคะ คืออันเนี้ย แผ่นดินจะเลื่อนขึ้นนะ อันต่อไปนะคะจะเป็นเซดันโซนะคะ แบบเซดันโซแบบที่2เนี่ยคือแผ่นดิน จะลดลงไป และอีกอย่างหนึ่งเลย ก็คือโยโกซึเรดันโซนะ คือจะเป็นแบบนี้แผ่นดินจะแยกออกจากกันในแนวนอนนะคะ ซึ่งสำหรับ Pim นะ แล้วก็ Pim คิดว่าเป็นคนญี่ปุ่นหลายๆคนด้วย ที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เคียกุดันโซค่ะ เพราะมันเป็นการที่แผ่นดินจะยกขึ้น แล้วมันจะยกขึ้นแบบนี้
ใช่
พอมันยกขึ้นแบบนี้ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็จะมากที่สุดใน3แบบนะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 1995 นะคะ เป็นการเกิดแผ่นดินไหวนะ ระดับ 7.3 แมกนิจูดนะคะ ซึ่งเป็นการบันทึกครั้งแรกนะคะ ของการเกิดแมกนิจูด 7 นะ ในประเทศญี่ปุ่นค่ะ แล้วที่เนี่ยข้อดีของที่เนี่ยคือเขาเก็บเรื่องราวต่างๆนะคะ ไว้ให้ชนรุ่นหลังได้มาดูนะคะ แล้วก็ศึกษาแล้วเราก็สามารถเตรียมตัวได้ เพราะจริงๆมีการพยากรณ์เกิดขึ้นนะคะว่า แผ่นดินไหวแบบนี้นะคะ จะเกิดขึ้นภายใน 30 ปีนี้นะคะ อีกครั้งนะคะ ซึ่งจะมีความแรงพอๆกันนั่นเอง การที่เราได้มาดูตรงนี้ก็เหมือนเราได้เตรียมตัวกันไปก่อนด้วยเนาะ ตรงนี้เป็นจำลองการเกิดแผ่นดินไหวนะ จริงๆแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นที่ฝั่ง Awaji นะคะ คือ 7 แมกนิจูดใช่ไหม แต่ตรงนี้เขาจะทำให้เหลือแค่ครึ่งเดียว แต่เราก็สามารถจะ รับรู้ได้เนอะ ไปลองกันดีกว่าค่ะ ไป すいません อุ้ย ตื่นเต้นมาก อ๋อ อ๋อ โอ้ย โอ้ยน่ากลัวมากเลย โอ้ย เฮ้ยน่ากลัวありがとうございます。ありがとうございます。อันนี้นะเราสามารถรับรู้ได้เลยนะคะว่าเวลาเกิดแผ่นดินไหวจริงๆอ่ะมันจะรู้สึกยังไงอืม
ใช่でも怖いな。
ใช่ใช่น่ากลัวนะ
半分でもまあまあ揺れたよ。
ใช่ใช่เมื่อกี้มันประมาณเขาบอกประมาณ3แมกนิจูด3แมกนิจูด4เอง เนาะแต่ก็น่ากลัวแล้วตอนนั้นเขาเจอกันแมกนิจูด7อย่างเงี้ยเราแบบคิดไม่ออกเลยว่าณตอนนั้นความรู้สึกของเขาอะจะเป็นยังไงเนาะ ด้านนอกของพิพิธภัณฑ์นะคะก็จะมีอนุสรณ์สถานนะที่เขาสร้างไว้เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ในวันที่ 17 มกราคมปี 1995 ค่ะอย่างที่เราเห็นข้างหลังนี้ก็คือน้ำพุอันนี้นี่เอง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการพาชมพิพิธภัณฑ์เรื่องการเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ในแถบคันไซนะคะตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งนะแล้วอยากจะบอกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติยังน้อยมากๆถึงจะมาได้ลำบากหน่อยนะคะแต่มันเป็นจุดที่น่าสนใจ Pim ไม่รู้นะว่าคนอื่นจะชอบเหมือนที่ Pim ชอบหรือเปล่าแต่ว่า Pim มาตรงนี้แล้ว Pim รู้สึกถึงพลังในการมีชีวิตของคนค่ะก็ Pim จะลงรายละเอียดการเดินทางนะคะแล้วก็จะแท็กลิงก์ให้นะว่าพิกัดอะไรอยู่ตรงไหนนะคะครั้งหน้ามีอะไรดีๆก็จะทำวิดีโอมาให้ดูอีกนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยล่ะบ๊ายบาย